โอ้โห ขยันจังเลยว่ะ โอ้อยู่บ้านก็ช่วยแม่ซักผ้าแล้ว มาใส่ตะกร้าเร็ว โอ้โห เอาทีละน้อยพอลูกเดี๋ยวตัวย่อเหมือนพ่อนะ อ่ะ เอาใส่เรียบร้อยนี่อีก นี่อีกลูกอ่ะ นี่ อันนี้ไม่ต้องลูก อ่ะเออนะ เอาใส่ โอ้โห เก่งจังเลยว่ะ นี่เองครับ ครับเสร็จแล้วอันนี้ไม่ต้องอันนี้พ่อบอกให้แยก ไปยังแม่ไปซักไปซักกับแม่โอ้โห ซักผ้าเหรอ เออไหน ทำไง นี่แล้วอันนี้ใส่หมดยังเอาใส่หมดเอาใส่ให้หมดเลย
แม่
ฮะ
แม่
อ๋อไม่ไหวเหรอลูกอ่ะ เร็ว เออ อุ้ยเก่งเข้าวินนะอ้วน เก่งเข้าวินน้อยนะ นั่นน่ะเข้าวินน้อยเนี่ยเก่งเข้าวินน้อย ใส่อีก เก่งเข้าวินเนี่ย หมดยังอ่ะใส่อีก
แม่
เครื่องผ้าร้องเหรอ หนูใส่ช้าอ่ะมาปิดให้ก่อน เอออ่ะหนูใส่ยังแม่เป็นคนกดเอง หนูใส่เลย
ก้อย
เออเดี๋ยวแม่กดไปเอาใส่อีก ยังไม่ต้องกดลูก